ตุ๋นไข่จ้ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง ไข่ห้าลูก
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมนูง่ายๆ ค่ะ มื้อนี้จะมาตุ๋นไข่ ตุ๋นแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ บ่มีพิธีรีตองอิหยังมากมาย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ไข่ห้าหน่วยค่ะ แล้วก็สิตีผสมด้วย ส่วนผสมก็มีชูรสค่ะ ซีอิ๊วขาว รสดีค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็สิหั่นผักชีลงไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมผักชี หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ลงไป แล้วก็สิหั่นบักพริกสดลงไปนำค่ะ พริกแดงห้าหกหน่วยนี่ล่ะค่ะ ให้มันมีแบบว่ารสชาติออกเผ็ดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เราก็สิตีส่วนผสมให้เข้ากันแหละพี่น้องค่ะ ตี แล้วก็สิมีใส่น้ำนำเด้อค่ะเด้อ การตุ๋นไข่ ใส่น้ำสะอาด ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนี่ล่ะค่ะ ไข่ห้าหน่วย ถ้าเราใส่หลาย ไข่ตุ๋นเราจะฝ่อเกินไปจ้ะ มันจะบ่แซ่บเด้อพี่น้อง ถ้าเราใส่น้ำบ่เยอะเกินไป มันจะบ่ค่อยฝ่อปานใด มันจะเป็นไข่ตุ๋นที่เนื้อแน่น จะคล้ายๆ ไข่ทรงเครื่องประมาณนั้นล่ะค่ะ ถ้ามีพริกไทยก็ใส่พริกไทยลงไปนำจักหน่อยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง จะได้หอม ยายแพรมื้อนี้ก็สิใส่หยอดน้ำบักนาวลงไป อันชิ้นหนึ่งนี่ล่ะค่ะ เปียงหนึ่ง บีบลงไปจุดหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะเฮ็ดให้ไข่นี่มันฟูเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ตามนี้เลย ตามที่ยายแพรกำลังเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ ใส่รสดีจักหน่อย รสดีก็โลลงพี่น้อง ก้อนใหญ่โพด ยายแพรจะเอาออกค่ะ เดี๋ยวมันสิเค็มเกินไป <laughs> แต่จะหัว
ใส่น้ำบ่ต้องหลายค่ะ ถ้ามันหลายมันจะฝ่อ ให้แบบว่าไข่ตุ๋นเนื้อแน่นๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราบ่ใส่น้ำเยอะมันจะออกมาแบบไข่แบบ เอิ้นว่าไข่หยังน่ะ ไข่ทรงเครื่องค่ะ
น้ำที่ต้มไว้ก็เดือดแล้วจ้ะพี่น้อง ทีนี้เราจะเอาถ้วยนี่ค่ะ ใส่ถ้วยแบบนี้สามารถตุ๋นได้เด้อค่ะเด้อ ถ้วยสมัยดั้งเดิมของเรา นี่ค่ะ วางลงไปจั่งซี้เลยค่ะ แล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้ ผ่านไป 15 นาที 20 นาที มาเบิ่งผลงานกันจ้ะ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่จ้า ขอบคุณทุกการรับชมวิดีโอจ้า สวัสดีจ้า